ก่อนไปเรื่อยๆก่อน ไปเรื่อยๆก่อนเรื่อยๆก่อนก็สุดทางให้ที่ตอนนี้ต่อไปเลย
หากใครที่ต้องการเดินทางไปไหนมาไหนนะครับผมก็จะนึกถึงจักรยานไฟฟ้าเป็นอันดับต้นๆกันเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ Lucky EV จะมารีวิวจักรยานไฟฟ้า Q2 กันนะครับจักรยานไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับ จะใช้มอเตอร์ 350 วัตต์ทำให้วิ่งเร็วได้ถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ บรรจุแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 12 แอมป์ 4 ก้อน วิ่งได้ไกลสูงสุดถึง 40 กิโลเมตร และมีไฟเลี้ยวทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมไฟหน้าส่องสว่างชัดเจนครับ ตัวรถถูกออกแบบมาอย่างดีครับ รองรับน้ำหนักได้ถึง 180 กิโลกรัม ที่สำคัญเบาะนุ่มมากครับ นั่งสบาย สำหรับใครที่อยู่หอพักนะครับ สามารถถอดแบตออกไปชาร์จได้ครับ และยังมีกุญแจ รีโมท อย่างละ 2 ชุด พร้อมกับสัญญาณกันขโมยครับ เสียงดังมาก สุดท้ายแล้วนะครับ หากใครต้องการซื้อจักรยานไฟฟ้ากับศูนย์บริการและจัดจำหน่าย Lucky EV ทางร้านจะมีโปรโมชั่นดีๆตลอดปี กับบริการหลังการขายที่เพียบพร้อมด้วยช่างมืออาชีพและอะไหล่ครบครัน หากซื้อตอนนี้สามารถจ่ายผ่านบัตรได้แล้วนะครับ
สามารถมาทดลองขับได้ที่ศูนย์บริการและจัดจำหน่าย Lucky EV ทุกสาขา
จักรยานไฟฟ้า 3 ล้อไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ต้องศูนย์บริการและจัดจำหน่าย Lucky EV เท่านั้น